บูรณาการแผนระดับตำบลนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวท่านพัฒนาการอำเภอท่านหัวหน้าสมิทรัตนสำเนียงนะคะ จะได้มาชี้แจงแล้วก็ กระตุ้นความรู้กันกระตุ้นไม่ใช่กระตุ้นความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ในวงในเวทีนี้นะคะ เราให้ทีมตัวแทนคนที่จะทำแผนชุมชน และก็ทีมเครือข่ายท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนตำบล ในปีนี้ด้วยนะคะ ค่ะขออยากแนะนำตัวไปแล้วนะปูเป็นพัฒนากรนะคะตำบลอำเภอกระแสสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกระแสสินธุ์วันนี้นะคะ ได้มากับท่านพัฒนาการอำเภอนะคะท่านพัฒนาการอำเภอท่านหัวหน้าสนิทรัตนสำเนียงนะคะท่านพัฒนาการอำเภอกระแสสินธุ์ตบมือสักนิดได้ไหม นั่งเฉยๆลงตบมือเลยสองนะคะท่าน พีเขาเป็นพีนักวิชาการพัฒนาชุมชนเป็นพัฒนากรที่ใหญ่ เดี๋ยวพี่เขียวจะเป็นพัฒนากรประจำตำบลนี้ตำบลเกาะใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรปรึกษาพี่เขียวได้นะคะต่อไปนะคะน้องๆ